เจ้าถิ่นได้เคลียร์เริ่มเล่นก่อนนะครับมาครับเกมเริ่มมาดูว่าก็ยังสวนไม่ได้โอ้เตียวเต้มาจากบอลทางของประกิตจากนี้ประกิตบัตเปิดโฉบโดยเคนวินเซนเหมือนธง เหมือนธงจะมีขึ้นก่อน
ดูกันอีกครั้งครับจังหวะหยอดขึ้นมาแล้ว
โอ้ไม่ขึ้นธงไม่ขึ้นนะครับ
ไม่ล้ำหน้าเลยครับจังหวะออกสตาร์ทเนี่ยพร้อมกันเลยครับดูครับ
อ่า
อืมอ่านิดเดียวครับ
ชาววัดนะครับให้ประกิตถึงว่าหลอกหลอกสวยครับหลอกแล้วป่าไม่ได้ถือละหักออกมาให้กับทางวันเฉลิมโอ้โห ว้าวไม่ได้จับแต่ก็ยังไม่แม่นแหละครับ
โอ้โหจังหวะนี้เนี่ย ยิงได้ดีเลยนะครับวันเฉลิมยิ่งยงครับมาเหลือ ทิศทางให้เข้ากรอบครับดูจังหวะนี้ครับ จังหวะตักเข้ามาแล้วดูครับ นี่ยิงเท้าขวาข้างไม่ถนัดด้วยนะครับประกิตเองเนี่ยเห็นแล้วครับมองแล้วโอ้โหจ่ายยัดไปตรงกลาง แม่ถ้าเข้าซ้ายนี่ดูได้ลุ้นกว่านี้ครับ
เปิดเรียดเรียดมาแถวสองที่หัวกะโหลกชาววัดโดนฉกได้อาครับฉกได้อย่างนี้โอ้โห ณัฐวุฒิบล็อกแต่จะมีตัวเติมมีตัวเติมขึ้นมาพีรพลมาดูจังหวะโต้ของพีรพลจี้เสาแรกจี้แล้วโอ้โห มาสักไกลว่า โอ้พีรพลปลิ้นหลังเท้าแบบไม่ได้ลุ้นครับ
ดูกันอีกครั้งนะครับจังหวะนี้เนี่ย เนี่ยครับคือผู้ตัดสินเนี่ยให้เป็นลูกได้เปรียบนะครับรัฐศักดิ์แดนรักเนี่ยโดนชนก่อนนะครับแต่ว่าดูครับ โอ้โหแม่ลุยมาแล้วยิงออกไปเองครับพีรพล โอ้โหเนี่ยไม่เข้ากรอบเลยครับ เนี่ยดูดูสีหน้าของสตาฟโค้ชครับ เสียดายครับ
ดูว่าประกิต ซัดมาให้เปลี่ยนทางบอสโดนขาของสิทธิพรโอ้โห มีตัวโฉบมา โอ้โหจังหวะนี้ต้องบอกว่าเหมือนจะเป็นวันเฉลิมโฉบมา หรือว่านุกุลจิต
ดูครับ
เป็น
เปิดมาโอ้โห
เป็นนุกุลจิตครับที่โฉบมา
ครับ ลูกยิงกิจครุฑใหญ่นะครับ เนี่ยครับไม่โดนนะครับแต่ว่าดูครับการวิ่งเข้ามาแล้วทำให้สิทธิพรเองก็เสียเหลี่ยมเหมือนกันครับ
ตักโดงโด่งย้อยมาทางเสาสองนุกุลจิตตั้งไปเสาแรก <laughs> มีเส้นแล้วอันเดสตูเนสไม่ทันครับหลุดไปแล้วอุตส่าห์ตั้งมาได้แต่ว่าเข็มเส้นก็ขึ้นขึ้นผิดเหลี่ยมไปเยอะก็ยังยังทำอะไรไม่ได้คนนี้พยายามที่จะไปแกะออกมาแต่ก็ไม่ทันครับออกหลังไปก่อน
ดูกันอีกครั้งครับ เนี่ยครับบอลเนี่ย โด่งครับแล้วดูครับแกนวินเซนต์นี่ มาโขกไม่เต็มศีรษะครับ
ทางพินิจพงศ์บัตเปิดมาก็โดนดักไม่ได้โดยทางสุรัตน์แล้วไม่พ้นนะครับแถวสองเตือนกันใหม่บอลอยู่ที่กระจรปั้นนด <laughs> เล่นเอา ยศพลต้องเซฟเหมือนกันเตะมุมแล้วครับหานบกได้เตะมุม
ยศพลเชียงดาครับดูอีกครั้งครับ ไหลขึ้นมาแล้วขจรประนด ยิงตามน้ำด้วยเท้าซ้ายครับ โอ้โหลูกนี้นี่เกือบเสียบเสาแรกเหมือนกันครับ
ออกขวาอนาวิน วางวางยาวๆมาให้กับเคนวินเซนตั้งตั้งเสาสองฉกเข้ามาฉกมาทางประกิตดีพร้อมนะโดนขวางซะก่อนยิงไม่ได้ครับ จำยังจับจังหวะอะไรไม่ได้เลยนะครับ
เนี่ยครับจังหวะนี้เนี่ยหม่งชงมาหนีการประกบสวยแล้วนะครับดูครับจังหวะสุดท้ายฮะ โอ้ประกิตพยายามแย่แต่ไม่ถึงครับ แนวรับของอาร์มี่นี่ยืนกันแน่นเลยครับรุ่งศักดิ์คชรัตน์พินิพงษ์แจ้งพลอย
โดยธีรทรปั่นปั่นโด่งๆมาสิทธิพรคว้าไว้ได้ แล้วก็จบครึ่งแรกด้วยจังหวะนี้แหละครับ
ก็เป็นทหารบก เอฟ ซี นะครับยังเสมอกับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ
เกมเริ่มครึ่งหลัง บุรีรัมย์บุกจากซ้ายไปขวาในชุดขาวแล้วครับ ธีรทร ปั่นโค้งโค้งไปเสาสองเจ้าหนแถวสองแถวสองมาเป็นชาววัดสักสวน <laughs> สิทธิพรทุบทิ้งออกไปได้ครับโอ้โหยังยัง ขึ้นนำไม่ได้ครับบุรีรัมย์แต่ได้เตะมุม
อู้จังหวะนี้นี่ พยายามเน้นแล้วนะครับชวัฒน์วีรชาติเนี่ยครับ ดูครับ ยิงไม่แรงครับแต่เน้นทิศทางโอ้โห
ดูว่าธีรทรจะเปิดได้แม่นแค่ไหนตักโด่งโด่งมาเสาสองขึ้นย้อนสอนแล้วก็หนึ่งประตูต่อศูนย์จะได้โดยอันเดสตูเนสทำได้จริงๆครับจากลูกฟรีคิกที่เป็นจุดเด่นของบุรีรัมย์
โอ้โหจังหวะนี้ครับ ประตูสำคัญเลยครับจังหวะลูกโหม่งย้อยของอันเดสตูเนสครับ นี่ครับดูครับ คลายเครียดไปได้เยอะครับสตาฟของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ อึดอัดอยู่นานนะครับ
อืมบอลโด่งมาที่เสาสอง อย่างแม่นยำของธีรทรนะครับให้กับอันเดสตูเนสไม่ล้ำแล้วครับ
ครับ นี่ครับซ้ายมาแล้วดูครับขึ้นคนเดียวครับอู่จังหวะขึ้นเบียดกับรุ่งศักดิ์คชรัตน์แต่ว่า โอ้รูปร่างของตูเนสเนี่ยขึ้นสูงกว่าแล้วดูครับมาจังหวะโหม่งนี่ ย้อยไปเสาสองด้วยครับ สุดปลายมือเลยครับของสิทธิพรชัยวงศาครับลูกนี้
เป็นเป็นบอลบอลเปิดมาแบบได้ชุดของธีรทรครับบอลพุ่งโด่งแล้วตกลงมาหาหัวคนเข้าทำ แม่นจังว่าจังหวะนี้
นี่เป็นประตูแรกของอังเดรียสตูเนสในซีซั่น สองพันสิบห้า เลยนะครับ มา ประเดิมสวยเอาในฟุตบอลถ้วยครับ
ตัดมาเกือบจะ สองศูนย์ ครับโอ้โหจังหวะนี้เล่นเอาสิทธิพรต้องปัดทิ้งครับมาเป็นลูกเตะมุมของ อ่ามาดูว่าคนยิงกันเป็นใครคืนคืนกันพลาดด้วย
ครับ ดูครับ น่าโอ้ย
ดิโอโก้
เหลี่ยมดีด้วยครับเป็นเดียโก้ลูซันโตนะครับ นี่ไม่ต้องง้างนานครับ
ครับมาดูจะลุ้นแค่ไหนเปิดบอลมาเสาแรกโดนโขกทิ้งออกไปได้มาเป็นลูกเตะมุมเป็นสุรัตน์ที่โขกทิ้งนะครับ
ดูกันอีกครั้งครับ จังหวะนี้ถึงก่อนตูเนสครับ
เนี่ยดูจังหวะลุยของทางชโลธรมาที่เตียวเก้เตียวเต้ปล่อยชโลธร บดพื้นไปหน่อยแล้วครับ บอลของทหารบกหลุดเท้าธีรทรให้ให้ไม่ถึงดิโอโก้โอ้โหแล้วก็ช็อกบางนี้ดิโอโก้ปั๊มปั๊มมาครับเข้าทางของดิโอโก้ยกไม่ยิงมายิงจังหวะที่โดนขวางมาใหม่ที่ธีรทรก็ติดบล็อก สุดท้ายเข้ามือสิทธิพรแล้วครับยังไม่ได้ประตูที่สองครับยังปิดเกมนี้ไม่ได้ครับบุรีรัมย์
เนี่ยครับชาววัดขยันปั๊มมาแล้วดูเดียโก้ครับ หลุดเข้าไปยิงซ้ายติดบล็อกเนี่ยหลุดไปถึงธีรทรครับ ยิงขวาไม่ถนัดนะครับ เลยรับสบายเลยครับสิทธิพร โอ้แต่ว่าดูแนวรับของทหารบกครับป้วนเปี้ยนกันสี่ห้าคนนี่ <laughs> โอ้โหหามุมยิงไม่เจอเลยครับ
สัญญาณมาแล้วครับธีรทรเล็ง เปิดให้เพื่อนเปิดให้กับทางอาณวินย้อนด้วยโคกจอจอโอ้โหเคนวินเซน โอ้โหจะจออย่างนี้ไม่มีอีกแล้วโอ้โห
โอ้นี่เป็นโอกาสที่ โล่งๆที่สุดแล้วนะครับของเกนวินเซนต์ครับแต่ว่าลูกนี้เนี่ยมงออกไปครับ โอ้ต้องชมเลยครับธีรทรเนี่ยงัดมาโล่งๆนะครับอนาวินหยอดตรงกลางและดูครับ แม่สะบัดเยอะไปหน่อยครับเกนวินเซนต์
ตัวประกบเนี่ยไม่มีแล้วนะครับโอ้เนี่ยครับต้อง มาจบแล้วโอ้โหถ้าเกี่ยวไม่ดีพอครับเตียวเต้
โอ้โหจังหวะนี้นี่ โอกาสมาถึงแล้วครับเตียวเต้ ดูอีกครั้งครับไม่ล้ำนะครับวิ่งสอดขึ้นมาแล้วโอ้โห
เดียโก้ห่างตัวแต่กระชอกมาทางนาวินไหลเข้าในข้างในมีพื้นที่ประกิตหาครับประกิตเลาะได้ซ้ายซ้ายปั่นโค้งโค้งมันไม่โค้งหากรอบเลยครับ ยิงซ้ายปลิ้นหลังเท้าไปครับประกิตดีพร้อมทางทีมงานก็ทำกันบ้านมาได้ดีเลยครับแล้วก็จบเกมเป็นว่าบุรีรัมย์ทำได้ครับ
ครับก็เป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับบุกมาเอาชนะทหารบก เอฟ ซี หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ จากการทำประตูนาทีที่เจ็ดสิบสองของอังเดสตูเนสนะครับก็ทำให้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนั้นนะครับผ่านเข้าสู่รอบ สามสิบสองทีมสุดท้ายครับฟุตบอลโตโยต้าลีกครับ สองพันสิบห้า เป็นทีมที่สองนะครับต่อจากศุลกากรยูไนเต็ดที่ จับฉลากได้บ่ายนะครับเป็นทีมแรกไปนะครับก็แข่งก่อนเลยครับสำหรับบุรีรัมย์พวกเขาจะมีโปรแกรมฟุตบอล
ได้บาย
เอฟ ซี แชมเปี้ยนส์ลีกนะครับพบกับซองนำ เอฟ ซี วันที่ ยี่สิบสอง เมษายนนี้ก่อนที่จะ กลับมาเล่นในบ้านครับพบราชนาวีฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกวันที่ ยี่สิบหก เมษายนนะครับส่วนทหารบก เอฟ ซี ครับพวกเขาก็จะมีโปรแกรมในสุดสัปดาห์หน้านะครับวันที่ ยี่สิบหก เมษายนนะครับ ฟุตบอลดิวิชั่นสองโซนกรุงเทพและภาคกลางจะพบกับ บี ซี ซี เทโรศาสนะที่สนามกีฬากองทัพบกแห่งนี้ครับ
ครับพรุ่งนี้ก็จะมีโตโยต้าลีกครับให้ชมอีกสามคู่นะครับ สิบหกนาฬิกาในราชประชาพบกับแบงคอกยูไนเต็ด สิบ สิบแปดนาฬิกาเป็นสงขลาพบกับ เอส ซี จี เมืองทองนะครับส่วนวันวันอาทิตย์ก็จะเป็นเก๊กครูลูกทัพฟ้า เจอกับ บี บี ซี ยู นะครับซึ่งเราจะถ่ายทอดสดให้ชมกันทั้งสามวันเลยนะครับวันนี้เราสองคนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ